หลังฉีดโบท็อกอย่าทำแบบนี้ให้หมอทีมเห็นอีกนะนะครับมีคนไข้คนหนึ่งนะครับเขาฉีดโบท็อกไปประมาณสักหกเดือนได้ แล้วเขาก็กลับมาบอกว่าเนี่ยตอนฉีดไปดีมากเลยโหริ้วรอยหายหมดเลยยิ้มแบบอย่างมั่นใจเลยพอครบหกเดือนทำไมริ้วรอย กลับมาเหมือนเดิมนะครับผมอยากจะบอกว่าใครก็ตามนะครับที่ฉีดโบท็อกไปต้องเข้าใจสองข้อนี้นะครับข้อที่หนึ่งคือโบท็อกไม่ได้รักษาริ้วรอยถาวรจริงๆริ้วรอยมันเกิดจากผิวแห้งเกิดจากผิวที่ไม่ได้รับการบำรุงเกิดจากรังสี ยู วี เอ ที่มันมา รวมกันทำให้บนหน้าเราเนี่ยมีริ้วรอยช้าเร็วแต่ละคนแตกต่างกันอ่ะอย่างผมเนี่ยผมอายุสี่สิบบวกแล้วถ้าเทียบกับเพื่อนรุ่นเดียวกันเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยจะมีริ้วรอยกันตีนกากัน สองสาม ขีดเป็นเรื่องปกติแต่ผมเนี่ยไม่มีเพราะอะไรเพราะ เรารู้ว่าโบท็อกที่เราฉีดให้คนไข้ที่คลินิกเป็นแค่ ตัวคลายกล้ามเนื้อเวลาที่คุณยิ้มเยอะๆคุณสังเกตเห็นไหมว่าใครยิ้มเก่งๆจะมีตีนกาใครที่ขมวดคิ้วบ่อยๆก็จะมีร่องขมวดคิ้วใครที่ยักคิ้วบ่อยๆก็จะมีเส้นตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ทีมงานเอาภาพขึ้นขึ้นให้ดูระหว่างพูดแล้วกันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่ริ้วรอยมันเกิดขึ้นพวกนี้เราฉีดโบท็อกเข้าไปเพื่อคลายกล้ามเนื้อส่วนนี้พอคลายกล้ามเนื้อส่วนนี้กล้ามเนื้อส่วนนี้หดตัวได้ไม่ดีทำให้ริ้วรอยลดลงดังนั้นเวลาที่เราฉีดโบท็อกไปไม่ได้ฉีดเพื่อรักษาริ้วรอยแต่เพื่อทำให้ริ้วรอยดูจางลงในช่วงที่โบท็อกออกฤทธิ์ประมาณ สี่ถึงหก เดือนข้อที่สองสำคัญมากคือหลังจากฉีดโบท็อกไปแล้วต้องรีบดูแลรักษาเพราะว่ามีงานวิจัยบอกชัดเจนเลยว่าใครก็ตามที่ฉีดโบท็อกไปแล้วแล้วไม่ดูแลตัวเองก็หมายความว่าริ้วรอยในอนาคตหลังจากโบท็อกหมดฤทธิ์มันก็จะเพิ่มมากขึ้นอีกดังนั้นใครอยากทำให้ตัวเองเนี่ยอายุสี่สิบบวกแบบผมหรืออายุเจ็ดสิบแบบมาม้าผมเนี่ยแล้วริ้วรอยน้อยสิ่งที่สำคัญคือการดูแลตัวเองไม่ว่าคุณจะฉีดโบท็อกหรือไม่ฉีดก็ตามคุณต้องดูแลตัวเองเช่นอันแรก เวลาล้างหน้า ริ้วรอยมักจะมากับคนผิวแห้งใช่ไหมดังนั้นคนที่เป็นคนผิวแห้งไม่แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่มีฟองตัวที่ผมแนะนำนะตามท้องตลาดมีเยอะมากไปดูเลยเดี๋ยวนี้มันมีพวกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่มีฟองเยอะมากแต่ถ้าจะใช้เหมือนที่คลินิกผมจะชื่อว่า Infuse Water Cleansing Gel หลักการสำคัญของมันก็คือดึงฟองออกทั้งหมดเพราะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฟองที่ใช้บนโลกใบนี้ มีฤทธิ์เป็นด่างและดึงความชุ่มชื้นออกจากผิวดังนั้นคุณเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วยิ่งใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีฟองก็ยิ่งผิวแห้งริ้วรอยตีนกาก็จะมาเร็วกว่าคนที่ผิวมันแน่นอนอยู่แล้วข้อขอไข่ นะครับสำคัญไม่แพ้กันก็คือการทาครีมถ้าเราไม่อยากให้ริ้วรอยรอบดวงตามาเร็วต้องทา Anti Wrinkle Eye Cream เดี๋ยวผมให้ทีมงานเอาภาพขึ้นให้ดูตัวอย่างที่คลินิกนะ ส่วนใครก็ตามที่ไม่อยากให้ริ้วรอยหน้าผากขมวดคิ้ว ริ้วรอยบริเวณอื่นๆเนี่ยมาเร็วต้องทา Moisturizer Intensive Cream เยอะๆก่อนนอน การทาเยอะๆ หมายความว่าทา หนึ่ง รอบ เขาเรียกหนึ่ง layer ทาหนึ่ง layer layer อะหนึ่ง layer หรือ หนึ่ง รอบ แล้วรอสักพักหนึ่งตบตบตบถ้ามันยังซึมทา layer ที่สอง layer ที่สาม layer ที่สี่ แต่ละคนจะไม่เท่ากันผมทาแค่สอง layer เพราะผมเป็นคนผิวผิวผสม แป๊บเดียวอิ่มน้ำเลย แต่บางคนผิวแห้ง อาจจะต้องทา สาม รอบหรือ สี่ รอบ จนกว่าเราจะจับปุ๊บแล้วครีมไม่ซึมนั่นแหละ คือจุดที่ผิวอิ่มน้ำฉ่ำด้วยมอยเจอไรเซอร์ดังนั้นถ้าคุณสามารถทำได้แบบนี้ผมบอกได้เลยว่า เวลาคุณฉีดโบท็อกนะ แล้วพอโบท็อกหายปุ๊บ ริ้วรอยคุณจะอยู่เท่าเดิม หรืออาจจะน้อยลงในบางคนก็ได้ ดังนั้น อย่าลืมทำตามที่ผมบอก เจลล้างหน้าต้องไม่มีฟอง เช่น Infused Water Cleansing Gel ผลิตภัณฑ์นะครับที่ช่วยคงความชุ่มชื้น เช่น Anti Wrinkle Eye Cream รอบดวงตา ทั่วหน้าควรทา Moisturizer Intensive Cream อยากดูตัวอย่างสามารถพิมพ์คำว่า ผิวแห้งได้ แล้วก็ขอทีมงานผมดูว่าผมใช้ตัวไหนบ้างในคลินิกนะครับ ดังนั้นรักทุกคนนะครับ ใครชอบไอเดียแบบนี้สามารถแชร์ได้ เพราะผมเชื่อว่าริ้วรอยยังไงมันเกิดขึ้นแน่นอน แต่ถ้าเราไม่ดูแลมันจะเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ ถ้าใน YouTube อยากฟังหมอทีมอีกก็ กดติดตามกดกระดิ่ง ถ้าใน Facebook กด Follow แล้วก็กด See First นะครับ ความรู้แบบนี้จากหมอทีมจะส่งตรงถึงมือถือเพื่อนๆ ทุกวันแล้วเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ